มาวุ่นวายอะไรไม่รู้นะครับ
นี่ครับมีไม่รู้ว่า
อันเดี๋ยว
มีสาเหตุอะไรถึงจะจับได้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ไม่รู้อะไรครับนี่ของกลางนะครับเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
อำนาจก็อำนาจเกินเหตุเกินผลนะครับนี่เขาเป็นเด็กนักเรียนครับผมมาครับผมครับ
นะครับ อันนี้ครับนี่คนนี้ไม่รู้เป็นใครมาถ่าย ในโรงพักนะครับ
ไม่เป็นไรครับแต่ว่านี่
ไม่มีอำนาจนะเราทำตามหน้าที่นะครับเราทำตามอำนาจหน้าที่นะครับแต่ไม่รู้
เจ้าหน้าที่ตำรวจ ฟั งไว้นะครับฟังไว้นะครับฟังไว้
ว่าใครไม่รู้ว่าท่านนี้เป็นใครนะได้ทราบว่าเป็นบิดาของผู้ต้องหานะครับ
ฟังไว้นะครับฟังไว้
เป็นบิดาของเด็กชายนี้นะครับ
ฟังไว้ครับ
เป็นบิดาของเด็กชายนี้นะครับ
อันนี้ก็ฟังไว้นะครับฟังไว้
เป็นบิดา
เบิ่งเศร้าก่อนค่ะพอเศร้า
ถอยออกไปครับถอยออกไป
เฮ้ยฟ้าว
ก่อน
เป็นบิดาของผู้ต้องหานะครับเอาที่
ใจเย็นนี่แหละครับ
เอา
เงียบเงียบ
มึงถอดเครื่องแบบอย่ามา
เอาที่ละ เอา
ถอดเครื่องแบบมา
ไม่ต้องถอด
มา มึงเอาบ่แล้วกูเอาบ่ล่ะ
เอาแม่
ไปเดี๋ยว
ผมเอาแม่
ผมจะไปอยู่ที่นี่แหละครับ
เอาแม่
โอ้ยมาทางนอกมา
นั่งที่ก่อนครับจะมึงใส่อารมณ์
มา ออกมา
ครับ
ฟังก่อน
เราคุยกัน
ผมจะ
มาถอดเครื่องแบบมา
ฟังด้วย
เศร้าก่อนเศร้าก่อน
ผมจะแจ้งนายอำเภอแจ้งอัยการแล้วก็จะแจ้งผู้กำกับให้ทราบเด้อครับเด้อก็จะจับเด้อครับเด้อ
เศร้าก่อน
ก็แจ้งผู้ปกครองทราบแล้วเด้อครับเด้อก็มีบันทึกจับกุมแล้วก็ส่งเดี๋ยวผมแจ้งนายอำเภอ
เอ้าเจ้าเฮ็ดอิหยังเจ้าคือไปตรวจค้นแนวนั้นวะ
ครับ เขามีสิทธิ์ครับตามปวิอาญาครับเขาสามารถตรวจค้นได้ครับ
เอาฟังไว้นะครับฟังไว้
ครับผมครับตามปวิอาญาครับตามปวิอาญาครับ เขามีสิทธิ์ตรวจค้นได้เด้อครับเด้อ
เอาไปลงหน่อยนะ ลงให้ดูหน่อย
มึงถอดเครื่องแบบมาตีน้ำกูเลยมา
เฮ้ยฟ้าว
มา
ใจเย็น
เศร้าเศร้า
ใจเย็นใจเย็น
โอ้